คุณผู้ชมครับเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งงานแต่งงานนะครับที่ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างจริงๆนะสำหรับงานแต่งงานของสาวปูไปรยากับสามีเนี่ยนะฮะที่โอ้โหคุณผู้ชมฮะบอกได้เลยว่าสวยสดงดงามและบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความชื่นมื่นนะฮะอบอวลไปด้วยความอบอุ่นจริงๆฮะซึ่งนะฮะมีรายงานมานะว่างานแต่งงานของสาวปูไปรยานั้นเนี่ยนะฮะมูลค่าเนี่ยรวมๆเนี่ยอยู่ที่260ล้านบาทกันเลยทีเดียวคุณผู้ชมครับหลายคนนะงานนี้โอ้โหพังงะกันเลยทีเดียวสงสัยว่าเอ๊ะสามีของสาวปูไปรยานั้นเนี่ยทำงานอะไรเขาเป็นใครกันแน่โอ้โหทำไมจัดงานแต่ง260ล้านบาทเลยวันนี้ฮะ TOP DARA พาไปทำความรู้จักกับสามีของสาวปูไปรยาครับแต่ว่าเขาจะเป็นใครทำงานอะไรติดตามได้ในคลิปนี้เลยครับผมเรียกได้ว่าทำเอาแฟนๆนั้นปลื้มอกปลื้มใจกันไปตามๆกันแหละครับหลังจากที่นักแสดงสาวปูไปรยาได้เข้าพิธีแต่งงานกับแฟนหนุ่มนักธุรกิจ Mr.Quoc เจ้าบ่าวนักธุรกิจชาวเอเชียที่ย่าน Bel Air Beverly Hills สหรัฐอเมริกานะครับเมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายนที่ผ่านมาท่ามกลางบรรยากาศชื่นมื่นและทุกคนต่างร่วมแสดงความยินดีกันเป็นจำนวนมากนะครับงานนี้ต้องบอกเลยว่าสาวปูไปรยานั้นสวยสะกดทุกสายตาจริงๆแหละครับ และถึงแม้ว่างานนี้จะจัดแบบ outdoor นะครับในสวนแล้วก็มีเพียงแขกคนสนิทเท่านั้นนะฮะแต่ก็มีการตกแต่งอย่างงดงามราวกับเทพนิยายเลยครับในส่วนของชุดเจ้าสาวนะครับสำหรับช่วงพิธีการนั้นออกแบบโดย Valentino Couture โดยเฉพาะสร้อยคอเพชรที่เจ้าบ่าวมอบให้แก่เจ้าสาวคุณผู้ชมฮะ มีมูลค่าสูงถึง 200 ล้านเลยทีเดียวฮะส่วนชุดของเจ้าสาวก็สั่งตัดในช่วง after party นะครับจากแบรนด์ Vivienne Westwood นะฮะอยู่ที่ 3.5 ล้าน ค่าดอกไม้ตกแต่งในงานนะฮะโดยเน้นเป็นดอกกุหลาบสีขาวทุกสายพันธุ์ในงานนี้ฮะอยู่ที่ราวๆ 12 ล้านบาทนะฮะค่าตกแต่ง interior ห้องบอลรูมใหม่หมดสำหรับจัดงาน after party ก็อยู่ที่ 45 ล้านบาทนั่นเองแหละครับคุณผู้ชมฮะเรียกได้ว่าสุดปังอลังการงานสร้างแบบของจริงแหละครับ
I'm proud to be the first to introduce Mr. and Mrs. Kao. Congratulations.
ซึ่งต้องบอกเลยว่างานนี้อลังการสุดๆจริงๆคุณผู้ชมฮะทั้งชุดเจ้าสาวแบรนด์ดังสร้อยเพชรที่เจ้าบ่าวมอบให้นะครับค่ากุหลาบทุกสายพันธุ์ที่มารวมกันอยู่ในงานนี้ แล้วก็ค่าตกแต่งสถานที่ใหม่ทั้งหมดเนี่ยนะฮะถ้าประเมินมูลค่าทั้งหมดแล้วเนี่ยคุณผู้ชมรวมๆกันเนี่ยก็จะอยู่กันที่ราว 260 ล้านบาทเลยทีเดียวครับซึ่งทุกคนต่างก็ตาลุกวาวสุดๆนะฮะกับจำนวนเงินมหาศาลในงานแต่งของนักแสดงสาวสวยงานนี้ครับเลยทำให้หลายคนนั้นเกิดคำถามว่าสามีของสาวปูไปรยานั้นเป็นใคร สำหรับเจ้าบ่าวป้ายแดงของปูไปรยานะครับคนนี้มีชื่อว่ากวงนะครับอายุ 46 ปีฮะหนุ่มนักธุรกิจชาวเอเชียนะฮะระดับมหาเศรษฐี ซึ่งรู้จักกับสาวปูไปรยานะครับผ่านทางคุณแม่ ซึ่งตอนแรกเนี่ยเธอก็ไม่ได้สนใจอะไรนะฮะแต่ด้วยความที่สามารถพูดคุยปรึกษากันได้ทุกเรื่อง อีกทั้งในวันที่คุณพ่อของเธอป่วยครับเขาก็อาสาไปเฝ้าไข้ให้ แม้จะยังไม่ได้รู้จักกันดีพอครับ จึงทำให้สาวปูนั้นซาบซึ้ง อีกทั้งยังเป็นคนที่เข้าใจเรื่องการทุ่มเทในการทำงานของปูไปรยา จึงทำให้ทั้งคู่นั้นเข้ากันได้ดีครับ จนอายุที่ห่างกันถึง 12 ปี ไม่ได้เป็นอุปสรรคในความรักนะครับ ก่อนจะตัดสินใจแต่งงานกันหลังคบหาดูใจกันมากกว่า 2 ปีนอกจากนี้ครับในรายการข่าวใส่ไข่ทางไทยรัฐทีวี ทางด้านของพี่มดดำคชาภาครับพิธีกรยังได้เผยอีกว่าสามีของปูไปรยานั้นรวยมากจริงๆ แล้วก็เป็นเจ้าของกาแฟที่ประเทศเวียดนามครับอย่างเวลาไปเวียดนามเนี่ยทุกคนก็จะไปซื้อกาแฟ ซึ่งก็เป็นกาแฟของแฟนปูหรือว่าสามีของคุณปูไปรยานี่แหละครับคุณผู้ชม อ่ะเรียกได้ว่าคลายข้อสงสัยนะฮะก็แหมเป็นคู่ที่เหมาะสมกันสุดๆจริงๆแหละครับคุณผู้ชม ทางนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่อีกครั้งหนึ่งนะฮะ งานนี้ก็เหลือแต่ว่ารอฟังข่าวดีว่าจะมีเจ้าตัวเล็กเมื่อไหร่ ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับ TOP DARA ไม่พลาดนำมาอัปเดตอย่างแน่นอนครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และเพจ Facebook TOP DARA ได้เลยนะครับ